ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง RKF Thailand นะครับ ช่อง YouTube ที่มีคนติดตามน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ผม เป็นวันว่างอีกวันนะฮะ ผมก็ขับรถในเมืองหาหมายนะครับ พอดีมาเจอหมายตรงนี้ก็คือมันจะเป็นคลองนะครับ คลอง น่าจะเป็นคลองแบบ เขาทำใหม่นะครับ คลองส่งน้ำออกไปทางนู้น เหมือนกับเราจะมาตี street fishing นะครับ เดี๋ยว วันเนี้ย มาลอง มาลองดูแล้วกันนะครับ เห็นหมายมันสวยดี ว่าเดี๋ยว ลองหา ตีดูนะครับว่า จะมีผลงานหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองรับชมดูครับ เพราะว่าแดดเพิ่งออกมานิดนึงฮะ ผมจะเริ่มเป็น เหยื่อผิวน้ำก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวลองเอาเหยื่อใต้น้ำดูนะครับ เป็นพวกหนอนเดินหนอนดูนะฮะ เหมือนมีสะดุดตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยวย้ายไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ ก็ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเองเนี่ยฮะ มาอีกหมายหนึ่งตรงนี้นะฮะ เขาทำเป็น ทาง ทางสตรีท ให้กับ คนในอำเภอเมืองนะครับได้มาออกกำลังกายกัน ผมก็เลยอลอง ลองลงมาตรงนี้ดูนะฮะเพราะว่าด้านบนเขาจะทำเป็นถนนนะฮะ ยาวไปถึงนู่นนะฮะ แต่ตรงเนี้ยผมจะลองมา หาดูว่ามันจะมี ปลาช่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองติดตามชมแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ เขาสร้างเสร็จกันนานละ มาตกชิงหลิวผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับตรงนี้